มี วันนี้มีคนเอารถมาโชว์นะครับ เอ้ามันปกติมันมีชิวปะ
มี
อ๋อ
แต่ต้องใส่เพิ่ม
อ๋อนี่คือเขาให้เอามาให้ใส่เพิ่มใช่ปะ
ใช่มันเอาไว้ใส่เพิ่ม
เปลี่ยนไฟหน้า LED ป่ะเนี่ย
ไป
ไม่เปลี่ยนเหรอ
เดี๋ยวผมว่าจะไปเปลี่ยนอยู่เดี๋ยวไปใส่ชิวกับหลอดไฟ กะว่าจะเปลี่ยนท่อเป็น อาคา shorty
ไอ้ท่อยาวอะนะ
แบบว่าเป็นแบบสั้น shorty แบบสั้นอะ
อ๋อ
ถ้าเป็นในอย่างเงี้ยลั่นเลยแสบหู เวลา
ถ้าท่อยาวเสียงมันน่าจะนั้นกว่า
เสียง มันดูนุ่ม
ใช่
เสียงนุ่ม
ไม่เคยเลยนะไม่ได้ขี่นานมากเลยรถคัส
ๆระวังลื่นนะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเปิด traction นะ
เออเปิด traction ไว้ด้วยอันตราย โอ้โห
แค่แบบ จึ๊กเดียวก็ติดแล้ว
อันนั้นอยู่นะมันต้องงัดขึ้นงัดลงเนี่ย
ฮะ
งัดขึ้นก่อนปะ
ฮะ
อันแรกงัดขึ้นปะ
เออใช่กดลงก่อนแล้วค่อย
อ๋อ ต้องกดลงก่อนดิ
งั้น
โอ้ ให้เขาออกก่อนดีกว่าให้เขาออกก่อน
ดึงนะ
<laughs> แต่ตอนเวลามันอันนั้นแล้วมันก็เบานะ
ใช่แต่พอเวลาออกตัวเบาแต่แค่ตอนถอยอ่ะ
ใช่ ให้เขาไปก่อน มาสิมาสิ
ผมเห็นไอ้จังหวะจอดเห็นพี่พอดีกะว่าจะถามพี่จะล้างรถไหม
โอ้ยรางรถมันต้องประกอบปั๊มอีกไง
อ๋อ ไอ้ traction mode 3มันคือแบบว่าเน้นแบบว่าเน้นพวกทรายกับไอ้พวกมุดอะไรเงี้ย
อ๋อ โห แม่งโคตรดึงเลย ไม่ได้ขี่นานนะครับรถคัน ไม่ได้ขี่นานมากลืมไปแล้วด้วยว่าขี่ยังไงนะครับโหดึงอ่ะค่อนข้างดึงเลยอ่ะ ไม่ชินไม่ชิน <laughs> ดับ
แค่ปล่อยไอ้แบบคลัตช์อะลองปล่อยสัก
เออ
นิดนึงลองปล่อยคลัตช์สักนิดนึง
เนี่ยเหรอ
แค่หน่อยเดี๋ยวก็ไปละ
อ๋อ
ระวังตรงไอ้ตรงหางโค้งมันหัก
ปล่อยแบบปุ๊บแม่งพุ่งเลย พอแล้วอย่ารถเขาพัง ไม่เข้าเอ็นไม่ค่อยขึ้น
ใช่ไหม โอเคลองงัด ถ้างัดไม่
งานไม่ได้
ได้ก็ตบลงครึ่งหนึ่ง
ตกขึ้นเหรอ
ได้ไหม
ไม่ได้
งัดกัน ต้องอะไรแบบเบาอ่ะต้องแบบเบาเบามาก
<laughs> ไม่ข้ามไปเลยอ่ะ
ๆครับ
เอ้าทีนี้ได้
อืม
โคตรจี้